สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับแอดเพียร พารวย ชาแนลนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ แอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ ตัวเลขแนวทางของวันที่ 1 นะคะ วันที่ 30 เป็นไงบ้างนะคะ ก็ยินดีกับพี่น้องทุกๆ ท่านนะคะ เราไปดูกันนะคะว่าเข้าชุดไหนบ้าง หลุดชุดไหนบ้างนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ วันที่อยู่ข้างบนนะคะ พี่น้องจ๋า หลุดเฟรมนะคะ ติดขากล้องนะคะ แนวทางนะคะ ชุด 6 ตัวออก 306 863 นะคะ 2 ตัวบนออก 63 นะคะ 3 ตัวออก 863 นะคะ 2 ตัวล่างชุด 4 ตัวออก 86 นะคะ ทาง สปป.ลาวนะคะ ล่าง 03 30 นะคะ ตัวเนาะ ก็มาดูนะคะ เข้าตัวไหนบ้างนะคะ เข้า 63 นะคะ 63 ยกเว้น 4 นะคะ ไม่มาเนาะ สายรูดนะคะ รูด 6 เด้งบนล่างนะคะ ถ้ารูด 3 นะคะ เข้าล่างนะคะ เข้าล่าง 63 นะคะ ก็ยินดีกับพี่น้องทุกๆ ท่านนะคะ สำหรับท่านที่ตามแอดนะคะ มาตัวที่แอดชอบ แอดฟันให้นะคะ พี่น้องจ๋า ทั้งคู่เลยนะคะ 63 นะคะ ส่วน 68 นี่เข้ารูดนะคะ พี่น้อง FC เข้ารูดนะคะ ส่วน 30 นะคะ 30 ก็มานะคะ ตรงๆ นะคะ พี่น้องทาง สปป.ลาวนะคะ ก็ได้เฮไปนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ยินดีกับพี่น้องทุกท่านนะคะ ชุด 6 ตัว 03 มานะคะ อันนี้เกือบแตก 3 ตัวนะคะ พี่น้อง FC นี่ถ้าหยิบ 8 มาสักตัวนะคะ แตกเลย 3 ตัวนะคะ ตรงๆ นะคะ พี่น้อง FC ไม่ต้องกลับเลยเนาะ 863 นะคะ แอดคิดมาได้ 963 นะคะ เอาใหม่ เอาใหม่ มาลุ้นตามเชียร์กันต่อนะคะ พี่น้อง FC รอบนี้ก็ได้เฮกันนะคะ เสียดายนะคะ ก็ไปลุ้นกันต่อนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าชอบค่อยตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ มาดูเลขในตารางนะคะ 6 4 0 1 3 7 นะคะ จับวินในตาราง ฝากแชร์ ฝากไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เป็นกำลังใจเนาะ มาดูตัวเด่นนะคะ เด่น 4 เด่น 3 เด่น 0 นะคะ วิ่งรูด 4 นะคะ ให้รูดตัวเดียวพอนะคะ ถ้าเข้าก็เข้าเนาะ ไม่เข้าก็ไม่เป็นไรเนาะ มาดูนะคะ ตัวเจาะ 40 43 46 47 นะคะ วันที่ 1 นี่ตรงกับรัฐบาลไทยนะคะ แอดก็ลงให้ไวหน่อยเนาะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาเนาะ 30 35 36 37 แอดคิดมาได้ตัวเดิมอีกแล้วนะคะ 36 แต่ไม่รู้ว่าจะมาไม่มาก็ทำไปตามสูตรนะคะ ถ้าเกิดว่าแนวทางไม่ล็อกเนาะ ชุดกันนะคะ แอดให้พี่น้อง FC กันไปที่ 0 นะคะ 0 นะคะ ก็จะมี 02 05 07 นะคะ ชุด 3 ตัว ถ้าใครอยากได้ 4 ตัวนะคะ ก็จับในตารางได้นะคะ 3 ตัวตรงโต๊ดนะคะ มี 2 ชุดนะคะ 043 นะคะ แล้วก็ 673 นะคะ 2 ชุดพอเนาะ มากไปก็มากความนะคะ ไปกลับนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ รับชมอย่างมีสตินะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทาง ชมเพื่อความลุ้นนะคะ ชมเพื่อความเชียร์นะคะ มาดูตัวที่แอดฟันให้นะคะ 40 04 นะคะ 43 34 นะคะ ชอบตัวเดิมนะคะพี่น้อง 3663 นะคะ แล้วก็ 3773 นะคะ สำหรับชุดกันนะคะ แอดชอบ 02 05 นะคะ ถ้าใครชอบตัวไหนก็เก็บไปพิจารณาได้นะคะ เพราะว่าแอดก็ให้ตัวเลขนะคะ วางไม่เยอะ ไม่เยอะตัวนะคะ ไม่มากตัวนะคะ สำหรับชุด 3 ตัวนะคะ แอดชอบไปที่ 043 นะคะ รอบที่ผ่านมานะคะ ก็เกือบแตกนะคะ ชุด 3 ตัวเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนานะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ เฮงๆ ปังๆ นะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ